มาแล้วมาแล้วนะ สาวกมาด้ามาเลยทางนี้เลยนะฮะ มาแล้วนะครับผมโอ้โห ก็ ก่อนอื่นเลยก็สวัสดีนะครับ สวัสดีคนใหม่ด้วยนะฮะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ อันนี้เป็นรถยิ้มนะ น่ารักน่าใช้นะครับ ก็แนะนำนะ ซื้อให้ลูกให้แม่บ้านอย่างเงี้ย ลูกไปเรียนหนังสือเหมาะ แม่บ้านไปจ่ายตลาดเหมาะนะครับ ไปทำงานดีนะครับ ยิ่งในเมืองก็ยิ่งดี เพราะมันคันเล็ก มันก็ไม่ได้เล็กมากนะครับ แต่ว่ามันดูกระทัดรัดนะครับ น่าใช้นะครับ ขับง่าย นะฮะ โอ้โห ไม่ค่อยตกยุคนะ สำหรับ Mazda เพราะเขาออกแบบมาสปอร์ต ออกแบบมาสวยนะครับ เป็นรถยิ้ม คันนี้นะครับเป็น Mazda 2 นะครับ Mazda 2 นะครับ ตัว Groove นะครับ Groove อ่านถูกไม่ถูกไม่รู้ <laughs> Groove นะฮะ Mazda 2 Mazda Groove นะครับ 5 ประตูหรือตัว Hatchback นั่นเองนะฮะ เป็นเครื่อง 1,500 นะ เกียร์ออโต้ สีขาวปี 2011 นะครับผม ราคานี้น่าใช้มาก เพราะอะไร ไม่ถึง 2 นะ 200,000 มีทอน 2,000 200,000 มีทอน 2,000 เพราะราคาคันนี้อยู่ที่ 198,000 บาท 198,000 บาทนะครับผม เป็นรถมือเดียว นะฮะ เป็นรถมือเดียวนะฮะ เครดิตดี ฟรีดาวน์ก็คันนี้จัดได้เต็มนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่เครดิตดี ตกค้างงวด 4,055 บาท 4,055 บาทถือว่าถูกนะครับ ตกเฉลี่ยต่อวันเนี่ยวันละ 135 บาท ผมคิดแล้วเพราะอยากรู้เหมือนกันมันตกวันละกี่บาท วันละ 135 บาทเองนะฮะ น่าขับมาก สวยด้วยนะ สีขาว น่ารักน่าใช้นะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะฮะ นี่ครบเลย ก็ ยางใหม่4เส้นนะครับ มันไม่เห็นเนาะแสงมันไม่ได้ แต่สีขาวสวยดีนะครับ ลองมาดูได้นะ ใครที่ ชอบมาด้านะครับ ได้เครื่อง 1,500 ด้วย มันแคบนะฮะ รถตอนนี้เต็มเลย นะเต็มเลยไม่มีที่เลย นะ แล้วก็เดี๋ยวมีเข้ามาใหม่อีกนะฮะ นี่นะครับ ติดฟิล์ม โอ้แคบมาก ฮึบ ภายในเบาะผ้านะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดกระจกให้ทีเดียวแล้วกันนะครับ เพราะมันแคบอะ ผมไม่ถนัดนะครับ เดี๋ยวไปเปิดกระจก อ่ะ ไหนๆก็เปิดละ เปิดเลย เปลี่ยนใจ <laughs> นี่ครับ ก็ทำงานได้ดีนะครับ ลื่น แล้วก็แอร์เย็นนะฮะ มาแวะมาดูได้เลยนะครับ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง1นะครับ ใครจะมาก็เบอร์ 0852491987 นะครับ แต่ผมก็ลองเข้าไปนั่งแล้วนะ กระจกด้านหลังลงได้เท่านี้นะครับ อันนี้คือสุดแล้วนะฮะ ภายในสะอาดนะครับ รถพร้อมใช้นะเบาะ ก็ประมาณนี้ นะเป็นเบาะผ้านะครับ ก็ลองเข้าไปนั่งแล้วพอดีนะครับไม่เล็ก นะครับไม่เล็กจนเกินไปไม่อึดอัดนั่งได้พอดีถ้าผมเนี่ย2คนตัวใหญ่หนัก100 กว่าโลเนี่ยนั่งหลังเนี่ยพอดี3คนไม่ได้อัด <laughs> 1คนต่อ1เบาะกำลังดีพอดีเลย นะครับ เติมน้ำมัน E20 ได้นะครับผมคันนี้นะ ประหยัดอีกนะครับเล็กกระทัดรัดขับง่าย นะ สวยด้วยนะสีขาวผมว่า ต้องมีคน น่าจะเล็งอยู่ นะครับแล้วราคาเนี่ยโอ้โหโดนมากเลย ไม่ถึง2เนี่ยมาด้า2 200,000มีทอน 2,000 เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับเซ็นเซอร์หลังอีก2จุดด้านหลังเนี่ยเป็นประตูไฟฟ้านะครับพี่นะแค่ไฟนี้ก็โฉบเฉี่ยวแล้วนะสปอร์ตนะครับอย่างที่บอกเลย มาด้า2นะ Groove Sport นะครับสปอร์ตแฮชแบ็กตัว5ที่นั่งนะครับ ประตูนี่ไม่มีออสแอดเลยนะครับโช้คค้ำแข็งแรงนะครับ2แข็งแรงเอาอยู่แล้วก็มีถาดท้ายเข้ารูปมีบางของแล้วก็ ที่นั่งนะปรับพับได้นะครับด้านหลัง นะ60 40พับราบนะครับขนของได้อีกเยอะ นะครับตรงนี้นะ สวยงาม ปึ๊บยังอะไรอยู่ครบนะฮะ ประมาณนี้ ก็ ตรงนี้ไฟติดนะครับ แม่แรงอยู่ตรงนี้ เขาแอบไว้ตรงนี้ นะฮะ ไฟติดนะครับสมบูรณ์ โอเค ไม่ค่อยถนัดพื้นที่แคบ เนี่ย ไม่มีเสียงออนแอร์เลยนะครับผมลอง มีแต่เสียงโชคแบบ เพราะๆนะฮะ โอเคแจ๋ว เซ็นเซอร์หลังอีก2จุด นะครับตรงนี้ สวยดีนะครับสีขาว ก็ขับเดิมๆก็ใช้ดีนะครับหรือว่าจะว่าไปแต่งเพิ่มอีกนิดหน่อยก็ได้นะครับก็ดูดีเพราะรูปทรงมันสวยอยู่แล้วนะตัวรถ ก็ตรงนี้ กระจกฝั่งนี้ ประมาณนี้นะครับลงได้สมบูรณ์โอ้แอร์เย็นรู้สึกถึงนะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อครับผม มาต่อกันที่ห้องเครื่องนะ มาด้าเขาออกแบบมาดีนะผมชอบห้องเครื่องเขานะครับออกแบบยิ่งตัวใหม่ยิ่งดูดีนะครับอันนี้ก็ดูดีแล้วนะ รุ่นนี้นะครับเป็นเครื่อง 1,500 นะ 1,500 ซีซี เติมน้ำมัน E20 ได้นะครับเติมน้ำมัน E20 ได้ผมดูจากฝาถังนะครับ โอ้โหไม่ถึง 200,000 นะลองพิจารณาดูนะครับพี่นะ 198,000 บาทอย่างที่บอกไป 200,000 มีทอน แผ่นกันความร้อนนะ ก็ประมาณนี้นะครับ รถปี 2011 รถมือเดียว เครื่องยนต์นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกแหละพ่อตาผมใช้มาสด้า3ใช้แบบโหสุดๆอ่ะ <laughs> ใช้มาสด้านี่ก็ใช้ดีนะฮะ พ่อตาผมแทบไม่ล้างรถเลย <laughs> มาทีไรนี่ฝุ่นโอ้โหพ่อผมล้างให้ไหมไม่เอาพ่อไม่มีเวลาตลอดเลย นะพ่อตาโอ้โห จริงๆมาด้า3สีฟ้านะพ่อตาใช้ แบบใช้จริงๆอ่ะ <laughs> ชนทั้งคันเลยแต่ก็ยังใช้อยู่นะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ มีอู่ข้างนอกก็ แกมีคนรู้จักเนาะน่าจะเป็นญาติกัน นะครับ เดี๋ยวข้างหน้าบ้างเดี๋ยวด้านท้ายบ้างเดี๋ยวด้านข้างบ้างโอ้โหทั้งคันนะมาด้า3 <laughs> พูดแล้วก็คิดถึงพ่อตานะ หลังๆเริ่มไม่มาละ มาทีไรหมดทีละแบนทีละแบนนะ <laughs> ผมบอกกินเลยพ่อกินเต็มที่ นะอ้าวห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะฮะ สวยงามนะผมยังชอบเนี่ยแต่ผมสังเกตเห็นมาด้าเนี่ยจะเป็นงี้ตลอดเลย หลวงพ่อเจิมให้ผมนึกว่าเป็นลายอะไร สวยด้วยนะ พูดแล้วก็คิดถึงพ่อตานะ บอกพ่ออย่าไปกินเหล้าเยอะนะมันไม่ดีพ่อบอกพ่อตาบอกอะไรรู้ไหม บอกถ้าไม่ให้พ่อกินอ่ะพ่อตายดีกว่า <laughs> กินก็ตายไม่กินก็ตายเหมือนกันพ่อบอก โอเคครับพ่องั้นจัดไป นะ <laughs> แต่แกกินเหล้าไม่เคยเมาสักทีหมดแบนหนึ่งก็ไม่เมากินข้าวต่อหลับปุ๋ยเลย นะโอเคตามนี้นะเดี๋ยวไปดูข้างในกันน่ารักอ่ะ น่าใช้ด้วยนะเหมาะสำหรับอย่างที่ผมบอกนะ วัยเรียนวัยทำงานก็ได้แม่บ้านก็ดีนะในเมืองยิ่งดีเลยถ้าขับในเมืองนะ มันกระทัดรัด อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน โอ้โหแอร์เย็นดีนะครับบอกเลยว่าแอร์เย็นดี นะขอเบาก่อน ก็ถ้าใครไม่ชอบ มาสด้าก็ยังมีนิสสันมาร์ชนะครับ อีโคคาร์นะมีอ m มาร่ามีแจ๊สนะครับ มาร์ชคันนี้ปีใหม่เลยนะครับ2019แต่เพิ่มเงินอีกประมาณ100,000นะครับ อีกประมาณ100,000เพราะคันนี้ 319,000 บาท แสนนิดๆนะครับเพิ่มอีกนิดนึง นะขยับเป็นรุ่นใหม่นะครับ ก็แต่คันนี้ก็สวยดีนะครับมี Airbag ABS ครบ ภายในก็เนียนนะครับภายในก็เนียนอยู่รอบเครื่องยนต์ก็นิ่ง ผมมานั่งก็ไม่รู้สึกอึดอัดนะแต่ว่ามันก็อย่างที่บอกไปมันกระทัดรัดนะครับมันก็นิดนึงนะครับแต่ว่าไม่อึดอัดนะ ปรับเบาะก็สบายขึ้นนะครับนี่พอดีเลย มันเป็นรถเหมือนทรงวัยรุ่นนะครับวัยแบบ ตอนนั้นก็ออกแนวยุคใหม่นะครับ นี่เครื่องยนต์ก็ประมาณนี้ขับง่ายครับ นิ่งนะ เลขไมล์130,000นะครับ138,000แรงครับผมบอกเลยจี๊ดจ๊าด คล่องแคล่วนะ คล่องตัวสูง นะครับคันนี้นะ ไม่อืดนะครับ ใครอยากประหยัดก็ขยับไปนิสสันมาร์ชนิสสันอเมร่าได้นะครับ เครื่องเสียง นะครับปุ่มอะไรนี่สวยงาม นะครับนี่ อันนี้เป็นซีดี นะครับ นะฮะ ซีดี ซีดี โอ้เพลงเพอด้วย ขอฟังหน่อยสิ นี่ครับปุ่มอะไรสีอักษรอยู่ครบเลย
รักของฉันอาจดูไม่รู้เพราะรักของ
แถมเพลงให้ด้วยเพลงเพราะ จะFM มั่ง FM 2สแกน อ้าวเปลี่ยนขึ้นยังไงล่ะเนี่ย กดค้างมาทางนี้นะสแกน ทำงานได้ดีครับ เนี่ยฮะ
แล้วก็ให้กำลังใจอย่างต่อเนื่องจริงๆค่ะ
ราคาเบาผ่อนสบายเอาพอละแล้วก็ตรงนี้เปิดยังไงนี่ เล่มอะไรอยู่นี่นะครับ สอง เกียร์ก็ประมาณนี้ มาได้จะอยู่อย่างนี้ นะฮะ นี่น่าจะเป็นที่จุดบุหรี่ไหม ที่จุดบุหรี่วางแก้วน้ำ ไฟติดนะครับไฟติด เบาะสะอาด ซื้อเงินสดก็รับรถพร้อมเล่มได้เลยนะครับเป็นเบาะผ้าสะอาด โอเคนะครับผม ลืมเช็คกระจกฝั่งนี้ให้ กระจกมองข้างนี้ก็ปรับพับไฟไม่ใช่พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็ปรับไฟฟ้านะฮะ เหมือนจะออโต้ฝั่งคนขับนะ นี่ เพราะว่าตรงนี้ เขียนว่าออโต้นะครับ กระจก ข้างนะออโต้ฝั่งคนขับ แล้วก็กุญแจรีโมทนะครับ Airbag ABS ครบสรุปเลยแล้วกัน นะฮะ คันนี้เป็น Mazda 2 นะครับ Mazda 2 Groove Sport นะครับ เป็นตัว Hatchback นะฮะ 5 ประตูนะครับ เครื่อง 1,500 ซีซีเกียร์ออโต้ ปี 2011 สีขาวสวยๆนะครับ รถมือเดียว นะในราคา 198,000 บาทครับผม น่าขับนะ เพราะว่าต่อปีนี้ ราคารถก็ลงมานะครับ อยู่ที่ เห็นคันไหนก็น่าขับนะครับ เพราะว่าเคยรีวิวเนี่ย ตอนนั้นราคามันไม่ได้แบบนี้เลยนะครับมาด้า2ราคา 200,000 ปลายๆนะครับ 200,000 ปลายๆตอนนี้ มันเหลือไม่ถึง 200,000 นะฮะ โอ้โห เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ ตกครั้งงวด 4,055 บาทนะครับ ก็เฉลี่ยวันละ 135 36 บาทนะครับ เท่านั้นเองนะครับ ก็ลองดูนะครับ เผื่อพี่ๆคนไหนสนใจหรือจะดาว 30,000 50,000 ก็ได้นะครับ อย่างน้อยถ้าจะจัดไฟแนนซ์ก็ต้องเหลือยอดประมาณ100,000นะครับ หรือว่าจะขยับเป็นแลนเซอร์อะไรก็ได้ ลองมาดูครับ มีหลายรุ่นหลายคันนะครับ สนใจยังไงก็เบอร์ 0852491987 นะครับ 0852491987 นะครับกิจนะฮะ นี่สวยงาม อ่ะโอเคฮะ แจก็รีโมทกุญแจจะเป็นอย่างนี้เหมือนมาด้า3ของพ่อตาพ่อตาก็แบบนี้เลย นะครับแต่นี่สวยกว่าเยอะ <laughs> เทียบไม่ได้เลย นะของพ่อตาผมโอ้โห ฝุ่นทั้งคันไม่ลาเลย อันนี้เล่าฟังหรือมาบ่นเนี่ย <laughs> พูดแล้วคิดถึงแกไม่มาเดือนหนึ่งแล้วเนี่ย นะครับ สงสัยงานยุ่งนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับสวยงาม ลองแวะเข้ามาดูได้นะครับร้านอยู่ลำลูกกาคลอง1นะฮะสนใจไงก็เบอร์ 0852491987 รบกวนโทร 9 โมงถึง 2 ทุ่มโทรไม่ติดรบกวนโทรวันต่อไปนะพี่นะ รบกวนโทร 9 โมงถึง 2 ทุ่มถ้าโทรไม่ติดรบกวนโทรวันต่อไปนะครับนี่ สวยดี นะฮะ นี่ จะได้เห็นชัดๆแสงมันเข้าแล้วมันก็ชัดนะครับโอเคเด้อ ไปแล้วเดี๋ยวคลิปน่าจะเป็น CRV นะครับตัวแรกๆนะฮะแล้วก็ Vios นะเดี๋ยวรอข้อมูลก่อนนะครับ CRV กับ Vios ผมไม่มีข้อมูล นะครับเดี๋ยวรอข้อมูลอีกทีนึงนะครับ สนใจไงก็รายละเอียดใต้ล่างคลิปนะครับถ้าฟังไม่ทัน นะอยู่ตรงช่องคอมเมนต์นะฮะรบกวนคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับตรงนั้นผมมีให้หมดเลย นะฮะร้านก็อยู่ไม่ไกลจากเซียรังสิตไม่ไกลจากดอนเมืองครับอย่างที่บอกไปก็จะมาไงก็รบกวนโทร 0852491987 นะฮะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ